สวัสดีครับ ผมเอ็ดดี้นะครับ วันนี้เอารองเท้าที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติเนาะมาให้เพื่อนๆดูกัน ก็คือ Saucony นะครับ เขาทำการผลิตรองเท้า รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ใช้ วัสดุจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเป็นวัสดุธรรมชาติ เจ็ด ชนิดนะครับ ก็ เรามาดูกันเลย แม้กระทั่งกล่องนะครับ สามารถ การรีไซเคิลแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ นี่กล่องภายนอกเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ เนาะ นี่ก็จะเขียน Saucony นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ จะเป็นโลโก้บางๆมากเลยครับ ตรงนี้ เป็นเหมือนรูปเท้าเหยียบลงพื้นนะครับ แล้วก็มี เป็นเหมือน เหมือนต้นไม้ออกมา โอเค บล็อกกันภายใน รองเท้า ก็ แบบนี้นะครับ คนที่ ชอบ ในสไตล์แบบ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ รักสิ่งแวดล้อมเนาะ คู่นี้นะครับ ตอบโจทย์เลย เรื่องความสบายนี่ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นเหมือนรองเท้าแบบ เหมือน ย้อนยุคอะ เรโทรเก่าๆหน่อยๆ เงี้ยครับ ตัวผ้าเนี่ยมันคล้ายๆผ้ากระสอบนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าทำจากผ้าฝ้ายเนาะ ข้างหลังครับ ก็เขียน Saucony นะครับ พื้น ก็เป็นเป็นยางนะครับ ค่อนข้างจะนุ่มเลยทีเดียว อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ อืม ก็วันไหนแบบชิลๆใส่แบบสบายๆนะครับ ก็เลือกรองเท้าคู่นี้ไปใส่ได้นะครับ เซอร์สักหน่อยอะไรเงี้ย ตรงกลางจะเป็นโลโก้เขานะครับเนี่ย โลโก้ เนี้ยอยู่บนบนหน้ากล่องเลย มาดูพื้นด้านในกัน เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะบอกไซส์เนาะ ก็เรียบๆนะครับ ไม่มีโลโก้ไม่มีปั๊มอะไรเลย สองข้างเหมือนกันครับ ภายใน ตรงนี้ก็หนาขึ้นมานิดนึงนะครับ รองรับส้นเนาะ ส่วนตัวลิ้นรองเท้าลืมให้ดูไป ก็ เขียนเป็นปักนะครับ Saucony เนาะโอเค ก็เชือกผูกรองเท้า ก็ค่อนข้างจะบางบางเลยนะครับ ดูปลายปลายเชือก เห็นไหมครับ ไม่มีพลาสติกเลย คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับรองเท้าคู่นี้ คือไม่ได้เป็นวัสดุ รีไซเคิลนะครับ เขาไม่ได้บอกว่ารีไซเคิลแต่เป็นวัสดุที่ เอาวัสดุธรรมชาติมาทำ นะครับเจ็ดชนิดเนาะ ใครชอบแบบเซอร์เซอร์ครับ คู่นี้จัดไป ครับ ผมก็อาจจะไว้ใส่มันแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยมัน ง่ายๆเนาะดู จาก รองเท้าแล้วสไตล์รองเท้าแล้ว ใส่ชุดไหนก็เข้านะครับโทนสีนี้เนาะ แต่ความสบายก็ อาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ เท่าที่ผมลองจับๆดูนะ อาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่หนังเขาแบบนิ่มมากอะ่ะ ก็คือเป็นยาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เลยแบบนุ่มๆหน่อย โอเค ก็ ประมาณนี้ครับ ใครชอบก็ ลองไปสรรหากันมาดูนะครับ ราคา ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็ราคาพอๆกับ Converse คู่หนึ่งเนาะ โอเคครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ